เย้
ลื่นมากเลย
ลื่นมากเลยเหรอ
ใช่ลื่นมาก
ว้าวพี่เจ๋งนี่คืออะไรลูกบอลลอยได้ โอ้ดูสิลูกบอลลอยได้นะเนี่ยเอาแล้วแสบจะขึ้นสไลเดอร์แล้วครับ ขึ้นเองได้ไหมครับดูนะครับ โอ้โหขึ้นได้ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ทุกคน แสบขึ้นไปแล้วครับ แสบขึ้นไปแล้วครับ เอาลงไปแล้วครับ <laughs> ขาปะ โอ้ย สวัสดีค่ะพี่โปรเจ
สวัสดีครับ
กต์วันนี้พี่โปรเจกต์อยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่โลตัสแต่วันนี้พี่โปรเจกต์จะมา
รีวิว
ของเล่น
โอ้
ที่เขามาให้เล่น
ดูสิ กว้างมากเลยนะเนี่ย
คน เพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆดูพี่เจกสไลด์ลงมาจากสไลเดอร์สีเหลืองนะ
โอเคไปเลย น้องแก๊สก็มาครับถ้าพี่จมูกจะหลุดแล้ว <laughs> เอาพี่เจกจะลงมาแล้ว เย้
ลื่นมากเลย
ลื่นมากเลยเหรอ
ใช่ลื่นมากเลย
โอเค ไหนดูซิอันนี้มันคืออะไรพี่เจกปีนภูเขาเหรอมันเหมือนปีนภูเขาเลยอะสีเหลืองๆครับ
แม่ ตามมาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวรอดูน้องด้วยพี่เจก พี่เจกไปขึ้นสไลเดอร์นั่นสิ ว้าวพี่เจกนี่คืออะไรลูกบอลลอยได้ โอ้ดูสิลูกบอลลอยได้นะเนี่ย ใช่ไหมมันลอยได้ใช่ไหม โอ้พี่เจกสามารถทำลูกบอลลอยได้ครับโอ้โหพลังพิเศษมาแล้ว
พี่เจกบังคับมาเอง
โอ้ดูสิ ลอยขึ้นมา ลอย
แม่ดูถ่ายตรงนี้นะ
ครับ เกตทำอะไรครับ
แม่
เกตก็สนุกสนานมากเลยครับแล้วมุมนี้
ของอยู่นี่แล้ว
คือ ปราสาทหรือเปล่าพี่ประเจกหายไปไหน เราไปเล่นซ่อนแอบตามหาพี่ประเจกกัน หาประเกตเราประเกตไปตามหาพี่ประเจกเร็ว พี่มาตามหาพี่เจกเร็วมาให้เร็ว มาพี่เร็ว นั่นไง พี่ประเจกอยู่ในนี้
แม่ดูนี่สิ
มันก็จะเป็นแบบนุ่มๆเด้งดึงเด้งดึงนะ โอ้โหพี่โปรเจกต์กระโดดลอดห่วงเข้าไปเลย พี่เจกกระโดดดึงเข้ามาข้ามไปเลย
เยอะ
<laughs> ข้ามไม่ได้พี่โปรเจกต์เห็นปลาโลมาไหม
ที่ไหน
อันนี้ปีนเขาขึ้นไปสิ ปีนเขาขึ้นไปสไลเดอร์ลงมาสิ
ปาโลมาไหน
ปลาโลมาที่มันกระโดดลอดห่วงไง ตอนนี้แม่ก็กระโดดดึงๆอยู่ กระโดดดึงๆถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอพี่โปรเจกต์ กับน้องเกด ดึง ดึงดึงน้องเกดก็ยืนไม่ได้ เอามาพี่ เฮ้ เอาน้องเกดไปดิ เดี๋ยวแม่จะพาพี่น้องเกดสไลด์ลงมานะพี่โปรเจกต์รอถ่ายนะโอเคไหม นะพี่โปรเจกต์ถือกล้อง
โอเค
มาทางนี้พี่โปรเจกต์มาทางนี้อยู่ทางนั้นก็ได้อยู่ทางนี้อ่ะ ถ่ายผ่านกลมๆนี่ไงเดี๋ยวแม่พาน้องขึ้นไป เกดเข้ามา
นี่นะครับ นี่แม่ขึ้นไปแล้ว โอ้ย นี่ เอ๊ะ
ตอนนี้ก็สนุกสนานมาก ดึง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 
แม่อยู่นี่นะ
ดึงดึง ฮะ เอ้ยระวังโดนหัวน้อง เอ้ย
แม่มาทางนี้
เอาแล้วแสบจะขึ้นสไลเดอร์แล้วครับขึ้นเองได้ไหมครับดูนะครับ โอ้โหขึ้นได้ครับ ขึ้นไปแล้วครับ ทุกคน แสบขึ้นไปแล้วครับ แสบขึ้นไปแล้วครับ เอาลงไปแล้วครับ ตอนนี้แสบก็จะปีนที่สูง
น้องยาวด้วยนะช่วยด้วย
ปีนได้ครึ่งทางหล่นปีนได้ครึ่งทางหล่นแสบจะทำสำเร็จไหมแสบ
ช่วยเราด้วยแต่ ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
<laughs> แสบเปลี่ยนใจแล้ว แสบเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้พี่เจกได้เพื่อนแล้ว ดึง ดึงดึง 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 ดึงดึง
ไปอาบก่อนนะ
ห้องป๊าป๊าเหรอป๊าป๊ามีไหน แจ๊ดป๊าป๊ามีไหน ป๊าป๊า โอ้ย ไอ้ระวังโดนน้อง แกเธอจะไปไหนเนี่ย ดูมันคานไปอย่างเดียวเลยอะขาวแดงเลยอะ อ๋อ แซบสนุกไหม แซบหมดก็
ไม่ได้ตัวอื่นกันไหมอ่ะ
ครับ
ผมแจ้งตัวเยอะแล้วนะ
โซ นนี้ก็เป็นยังไงบ้างพี่เจก
ก็สนุกแล้วก็ไปตัวอื่นกัน
มันรูปร่างเหมือนอะไรพี่เจกว่ามันรูปร่างเหมือนอะไร
รูปร่างเหมือนปราสาทอ่ะ
อ๋อจริงมันเหมือนปราสาทเนาะเหมือนเป็นปราสาทขนมหรือเปล่าเนี่ยดูดิมันมี
นี่มันปราสาททุกคน
สายลุงมี
ปราสาทสนามเด็กเล่นหรือเปล่า
มีสายลุงมีข้างหลังนั้นก็เป็นฉาก อะไรนะ
บอลลูน
บอลลูนใช่ ตรงกลางนี่เหมือนขนมมัสเมลโล่เลยอ่ะพี่เจกเหมือนไหม ตรงกลางที่ตั้งๆเป็นแท่งๆอ่ะ
น่าจะเป็นขนมหวานจริงด้วย
เป็นปราสาทขนมหวานขนมมัสเมลโล่หรือเปล่า แล้วก็ มีสายลุงเหมือนมัสเมลโล่เลย
ใช่ แม่ดูนี่นะ
เตือ
มัสเมลโล่ของผม แพ็คสลัดเรียบร้อย
ระวังโดนน้องตื้อ ดูน้องทำตามแล้วเนี่ย โอเคจะไปมุมไหนต่อดี
ตามมานี่เลย
โอเค เดี๋ยวแม่อุ้มน้องตามไป บอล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  บอลบอลบอลเก็ตกิ้งบอลเลย กิ้งบอลเลย โอ้บอลหลง บอลหลง พี่แจ็คจะสไลด์ลงมาแล้ว อันไหนอีกพี่เจก ข้างบนนู้นไปแล้วยัง
ไปแล้ว
เหรอ
ใช่
นี่ไงมีบอลสีของพี่เจกกับสีของน้องอ่ะ เนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือ
นี่ไง นี่ไง
อุโมงค์บอล
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เจ๊หนีออกมาแล้วเจ๊ไปขี่ม้าปะเจ๊ปะ
เย้
เจ๊ไปขี่ม้าก่อน
มาม่า
มุมนี้ก็จะเป็นมุมม้าหมุนนะครับ คือเปียโนนี่คือถ้าขึ้นไปเหยียบมันก็จะมีเสียง มาขึ้นก่อนแกขึ้นมาก่อน มาขึ้นมา นี่ บ๊ายบาย โอ้อันนี้เป็นมุมให้เด็กๆวาดรูปแบบจิ้มหน้าจอไปเลยนะคะอ่ะลบก่อนเอายังลบก่อนอ่ะลบให้หมดแล้วเดี๋ยววาดกันใหม่ อันนั้นคือลบหมดเหรอพี่เจก ใช่เหรอ นี่ไงยังลบไงเพื่อนยังลบไปลบยังไงพี่เจกช่วยสิมียังลบตั้งหลายอันนู่นมีนู่นอีก เออช่วยกันลบช่วยกันลบเดี๋ยววาดรูปกันใหม่สวยๆเลยนะ <laughs> นี่เป็นจอให้แบบวาดรูประบายสีมียางลบด้วย
ไปได้ไหนดีกว่าไหม
มามุมนี้กันบ้างนะครับมุมนี้ จะเป็นเหมือนมุมแบบ ทรายเล่นกองทรายเล่นทรายอะไรอย่างนี้เนาะ
แป้งมันเรียบเลยอ่ะดูสิ
ทั้งที่ความจริงมันก็ไม่ใช่ทรายนะคะมันเป็นไม้เป็นบล็อกบล็อกแบบนี้
แต้ม
นะคะ
ต้นที่มันมาหาแต้มแล้วนะ
พอดูห่างๆไกลๆก็เหมือนทรายเลยครับเหมือนเด็กๆกำลังเล่นกองทรายกันอะไรอย่างนี้แบบไม่เลอะเทอะเนาะ โอเคแสบกำลังสนุกสนาน โอเคกำลังสนุกเลยครับ มีจับใส่ปากบ้างก็มีครับ <laughs> แสบจับใส่ปากบ้างก็มีครับ ระวังตกนะลูก <laughs>
นี่ เราจะเอาพวกนี้ของขึ้นไปตรงนั้นดูนี่นะ
ครับ พี่มาเจจะเอารถสไลด์ลงมาใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยแพ้
เอารถสไลด์ลงมาใช่ไหมเอามาเลย โอ้โห รถสไลด์ลงมาแล้ว <laughs> มาแล้ว
โอ้ยตกใจหมด
นี่นะคะก็เป็นมุมหนึ่งก็
สีไม้
สร้างสรรค์ดีเนาะ คือแบบไม่ต้อง เหมือนได้เล่นทรายแต่ไม่ต้องแบบเลอะเทอะ เนาะพี่เจกเนาะ น้องเกดชอบมุมนี้เนี่ยน่าจะเจอตั้งนานแล้วเนี่ย
อะไรนะ
น้องเกดชอบมุมนี้เพราะมีรถ น้องเกดชอบเล่นรถ เอาเย้
แป้งมันจะลึกไปถึงไหนเนี่ย
ให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนสักพักหนึ่งเนาะ แสบนอนทำไมเนี่ย แสบนอนทำไม ลูก
เต้น
โอเคดูแสบจะทำอะไร น้องโปรเจกต์หมดเวลาแล้วครับระหว่างที่น้องเกดเล่นมุมนี้อยู่นะคะ พี่โปรเจกต์ ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวรอคิวต่อไปไปคิวน้องเกดหมดเวลา เดี๋ยวแม่จะพาไปดูมุมอื่นๆนะคะ นี่เขามีบล็อกแบบนี้ให้เด็กๆต่อกันด้วยแล้วก็มีมุมนี่มุมห้องครัว kitchen ก็จะมีอุปกรณ์ทำครัว โอ้มีให้ขายด้วยเนี่ยเคาน์เตอร์ขายมี เครื่องคิดเงิน แล้วก็มุม ช่างรถใช่ไหมเนี่ย ค่าช็อป อุปกรณ์ ทำรถ นี่เด็กน้อยกำลังต่อบล็อกอยู่เลย โอ้หนูต่อได้สูงเลยเหรอลูก ต่อได้สูงเลยใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวมาดูมุมฝั่งนี้ อันนี้เครื่องหมายนี่รู้ทันทีเลย hospital ห้องพยาบาลโรงพยาบาลนั่นเอง แล้วก็มุมไอศครีม และโซนด้านนอกก็จะเป็นของเล่นแบบนี้ เครื่องเล่นเยอะแยะเลยนะ ที่โลตัสคำเที่ยง เชียงใหม่ น้องๆคนไหนผ่านมาก็มาแวะเที่ยวเล่นได้นะ ถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดเขาก็จำกัดเด็กในการเข้าเล่นนะคะ ก็เด็กเล็กมีผู้ปกครองเข้าเล่นด้วยได้เนาะ โอ้ระวังตกนะลูก <laughs>
สวัสดีเพื่อน
โอเค ให้น้องเกดเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ
พวกเรามาแล้ว
นี่นะคะ ในบ่อทรายเขาก็จะมีเครื่องเล่นนี้ด้วยเขามีป้ายห้ามบอกว่าห้ามนำเม็ดทรายออกจากบ่อนะคะ แล้วก็มีนี่ ให้เล่นแบบ พลิก กับต่อ ลูก นี่ใส่ชุด ใส่กางเกง นี่ เปลี่ยนเสื้อ กางเกงอย่างนี้นะคะ โอเคอันนี้ น่าจะแบบว่าหันลูกศรไปอันไหนให้ทำรูปนั้นอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะยากแล้วแหละ อุ้ยแม่จะได้แล้ว อ้าว ไม่ได้แล้วแหละ จะได้ไหม อ้าวสามเหลี่ยมอันนั้นอยู่ข้างบนจ้ะ ไปยังไงล่ะจ๊ะทีนี้ <laughs> เกต แม่ทำไม่ได้ แม่ขอยอมแพ้ ส่วนอันนี้นะฮะ แล้วก็หา ที่ของเขา อันนี้ก็คือไข่ของแม่ไก่ ไปหาแม่ไก่กัน นี่ไงถึงแล้วต่อไปอันนี้คืออะไร คัพเค้กอ่ะก็อยู่ตรงนี้ถูกต้องเนาะถ้าเป็นอุปกรณ์ในการทำเค้กใช่ไหม อันนี้ผล แอปเปิล อยู่ตรงนี้ก็น่าจะถูกแล้วเนาะนี่นมวัว แป้ง แป้ง ฮะ แป้งมานี่นะจ๊ะ โอเค น่าจะแบบนี้เนาะแป้งเข้าเตาอบ นี่ <laughs> มาดูเกสต่อ เกสเธอยังไม่หมดเวลาเหรอเธอ อ่ะครับ ปิ้ว โปรเกสก็ยังชอบมุมนี้นะครับ
อาม่า
อ่างน้ำลูกบอลของเขานี่เอง โอเคเราดูรอบๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่โปรเกสจะหมดเวลา กว้างมากเลยนะเด็กๆดูสิ รับรองสนุกชัวร์ เกสสนุกมากเลยครับ แล้วก็จะมีมุมเลโก้ให้ ก็จะเป็นตัวเลโก้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ ต่อเป็นรูปบ้านรูปต้นไม้ดูสิ นี่ไง ต้นไม้ โอ้โห อันนี้ให้ต่อใบด้วย แพนด้า เกสนี่ยังอ่ะ โอ้เกสเห็นรถเบิ้ลเห็นแล้วกะ โอ้ รถไฟปูนปูนกะ รถไฟปูนปูนกะ มันก็ไม่รถไฟปูนกะ ปูนปูนจิกจักจิกจักจิกจัก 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 ปูนปูน